มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งเพิ่นส่อนปลาซิวปลานั่นพี่น้องเอ้ย สิส่อนสิใส่เขิงเด้พี่น้องเอ้ย นี่ แม่เพิ่นกำลังส่อนกำลังย่างมาพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมาใกล้ๆ เฮาจั่งไปขอเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง วิธีการหาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ก็หากินนำห้วยนำคลองไปซี้ล่ะพี่น้อง นี่ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ เฮาพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินพี่น้อง แต่แบบนี้ก็ยังหากินแบบโบราณโบราณอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย ยังใส่เขิงอยู่พี่น้องเอ้ย เนี่ย ปลาซิวปลาสร้อยไปพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตแบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นปลาหยังครับ อ๋อ เอาไปหมกติ ครับ เบิ่งพี่น้อง บาทละสี่โตห้าโตพี่น้องเอ้ย บาทได้ก็ได้ นี่แหละพี่น้อง <coughs> การหาอยู่หากินเฮาพี่น้องเอ้ย หากินแบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง <coughs> สิย่างออกหน้าเพิ่นบ่ได้เด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ นี่ บาทละสอง บาทละสาม พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินเนาะแม่เนาะ ครับ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าหยัง เขิงบ่ครับ
เขิงค่ะ
เขิง
ลางบ้านเพิ่นเอิ้นกระดุ้ง
ฮะ
ลางบ้านเอิ้นกระดุ้งเขิง
อ๋อ
อันนี้ค่ะ
ครับ บางบ้าน
เอิ้นกะเขิง
กะเขิง
ค่ะ กะเขิง
ครับ
เอามาจับปลา
ครับ เอามาจับปลาเนาะ
จ้า
มันก็สิอยากหายากแล้วเนาะครับเนาะ คนบ่ค่อยใช้นะพี่น้องเอ้ย
หายากอยู่
เขิง ยังใช้แบบโบราณโบราณบ้านเฮาอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
จ้า
วิถีชีวิตแบบบ้านๆ เฮาพี่น้อง
แบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ
นี่แหละพี่น้อง การหาอยู่หากินนำบ้านเฮาก็แบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แม่นพี่น้องเอ้ย หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง พอได้อยู่ได้กิน เบิ่งเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแม่เพิ่นหาไปพี่น้อง การหาอยู่หากินบ้านเฮา นี่คือเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ เฮา เป็นวิถีชีวิตแบบอีสานบ้าน พี่น้องเอ้ย บางหมู่บ้านก็บ่มีแล้วเด้นี่พี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ แต่ทางสกล อันนี้อยู่บ้านหยังครับแม่
บ้านบะว่าจ้ะ
บ้านบะว่า อ๋อ พี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่เขตบ้านบะว่าพี่น้อง ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้อง ผมอยู่บ้านหนองมะกุ้มครับ ดอนท้อยสามขาพุ้นนะครับผม
โอ้ มาธุระบ่ มาที่บ่
ครับ มาแต่สกลก็เลยเห็น <laughs> ก็เลยลงมาถ่ายครับ พี่น้อง แล้วก็เบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดไป วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน หากินแบบธรรมชาติ ยังอนุรักษ์แบบประเพณีแบบเก่าๆ ไว้อยู่พี่น้องเอ้ย ใส่เขิง ส่วนมากก็สิเป็นสวิงไปแล้วมั้ง หลายพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่เพิ่นก็ยังใส่เขิงอยู่พี่น้อง แต่เฮาสิไปขอเบิ่งปลากับแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ